พี่หมอรักษาโรคสะเก็ดเงินมานานแล้วพี่หมอคิดว่าโรคสะเก็ดเงินเนี่ยมีจุดอ่อนไหมคะ
จุดอ่อนของสะเก็ดเงินเนี่ย3ปัจจัยหลักๆเนาะ1คือการกิน 2 คือการนอน 3 คือการใช้ชีวิต 3 หลักเนี้ยเป็นจุดอ่อนของโรคสะเก็ดเงินเลย ซึ่งการกินตำราต่างๆใน Google อะไรเนาะก็จะมีแบบว่าห้ามกินอาหารแสลง ห้ามกินเครื่องปรุงแบบจัดๆหรือว่าใส่รสดีอะไรพวกนี้ซึ่งจริงๆแล้วการรักษากับหมอมันง่ายมากเลยการกินหมอขอแค่ครบ5หมู่กินอาหารแสลงได้ แต่ว่าเราก็ไม่ได้กินปริมาณมากจนเกินไป มันจะมีอาหารแสลงที่แบบต้องห้ามเลยก็เช่นพวกของหมักดอง สุราแล้วก็นมวัวที่กระตุ้นมากๆ อันที่2คือการนอนเนี่ยมันเป็นจุดอ่อนและเป็นจุดแข็งได้แล้วคือมันคือยาวิเศษด้วย สมมตินอนเร็วปุ๊บหายเลยนะ ดีขึ้นเลยยุบเลย แต่ถ้านอนดึกปุ๊บพรุ่งนี้แดงขึ้นทันทีเลย ใช่ ดังนั้นเนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วว่าการนอนคือสิ่งสำคัญ และสุดท้ายแล้วการใช้ชีวิตเนี่ยเราต้องใช้ชีวิตแบบภาวะความเครียดด้านจิตใจเนาะนั่นก็คือสิ่งสำคัญ เราห้ามไม่ได้หรอกว่าเราใช้ชีวิตแล้วมันไม่เครียดทำงานแล้วมันไม่เครียดแค่หางานอดิเรกที่ทำให้เราลดความเครียดตรงนั้นลง กลายเป็นโรคที่สงบได้ง่าย แล้วก็รักษาได้ง่าย และ3จุดอ่อนเนี้ยก็สามารถกลายเป็นจุดแข็งสำหรับโรคสะเก็ดเงินได้ด้วย ถ้าเราดูแลตัวเองได้ดี 3 ปัจจัยนี้ทำให้โรคสะเก็ดเงินสงบได้เร็วโดยที่เราไม่ต้องพึ่งยา ต่อให้คุณกินยาอะไรก็ตาม ยาบนโลกใบนี้ไม่มียาวิเศษที่จะหายเร็ว
อือฮึ
ยาก็คือต้องปรับจากตัวเราเองทำให้โรคหายเร็วได้
อืม